เนบิวลามีต้นกำเนิดมาจากภาษาละติน แปลว่าเมฆหรือหมอก ในทางดาราศาสตร์ เนบิวลาเป็นคำกว้างๆที่หมายถึงกลุ่มของฝุ่น แก๊ส และพลาสมาที่รวมกันเป็นก้อนอยู่ในอวกาศ ด้วยความที่มันหมายถึงอะไรก็ได้ที่มันเหมือนเมฆเนี่ย เวลาจำแนกมันก็เลยจำแนกได้หลายแบบ เช่น เนบิวลาสว่าง เพราะมันสว่าง เนบิวลามืด เพราะมันมืด เนบิวลาดาวเคราะห์ เพราะมันกลมๆเหมือนดาวเคราะห์ เนบิวลาก้นหอย เพราะมันเหมือนก้นหอย พวกคนที่มีชีวิตอยู่ในปี 2025 พวกคุณก็น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะครับว่ารูปนี้ไม่ใช่เนบิวลา แต่ว่ามันคือกาแล็กซี Andromeda แต่ว่าในช่วงต้นยุค 1920 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังไม่ได้พัฒนาไปไกลขนาดนั้นนะสิ สงครามโลกครั้งที่ 1 ก็เพิ่งจบ เรือไททานิกก็เพิ่งจม ไอน์สไตน์เพิ่งตีพิมพ์ทฤษฎีสัมพัทธภาพ รูปถ่ายกาแล็กซี Andromeda ที่ชัดที่สุดก็หน้าตาได้ประมาณนี้แหละครับ ประกอบกับสมัยนั้นยังไม่มีคำว่ากาแล็กซีด้วยซ้ำ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังเชื่อกันว่าทางช้างเผือกคือทุกอย่าง ทางช้างเผือกคือเอกภพ นักดาราศาสตร์สมัยนั้นก็เลยจัดสิ่งที่ปัจจุบันเราเรียกกันว่ากาแล็กซีเนี่ยไปรวมกับเนบิวลาซะเลย ก็ช่วยไม่ได้ ก็หน้าตามันเหมือนเมฆ เราก็เรียกมันว่าเมฆ ผิดตรงไหน ผิดตรงนี้ไง เฮเบอร์ เคอร์ติสเดินเข้ามาพร้อมกับข้อสังเกตที่ชี้ว่าเนบิวลาก้นหอยจริงๆแล้วนั้นคือกาแล็กซีที่อยู่นอกทางช้างเผือกออกไปหลายแสนปีแสง และเขาก็ได้จุดชนวนอีเวนต์สำคัญทางดาราศาสตร์ที่รู้จักกันในชื่อ The Great Debate ฝั่งซ้าย Milky Way Centric นำโดย ฮาโล แชปลีย์ เชื่อว่าทุกอย่างอยู่ในทางช้างเผือก เพราะทางช้างเผือกคือทุกอย่าง พวกเขามีหลักฐานที่มีน้ำหนักพอสมควร นั่นก็คือแผนที่กระจุกดาวทรงกลม ซึ่งคนทำแผนที่ก็คือตัวฮาโล แชปลีย์นั่นเอง ถ้าเราลองทำแผนที่ดาวที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในตอนกลางคืนเนี่ย ดาวเกือบทั้งหมดจะกระจุกตัวไม่เกิน 1,000 ปีแสง แต่พอแชปลีย์ทำแผนที่กระจุกดาวทรงกลม เขาพบว่ามันไม่ได้กระจุกตัวอยู่รอบๆเรา แต่จุดศูนย์กลางมันอยู่ห่างออกไปประมาณ 25,000 ปีแสง ในทิศทางของกลุ่มดาวคนยิงธนู ด้วยความที่นี่คือสิ่งที่ไกลที่สุดที่นักดาราศาสตร์ในยุคนั้นสามารถวัดระยะทางได้ ด้วยความเข้าใจธรรมชาติของจักรวาลที่ยังไม่ลึกซึ้งนัก ถ้าคุณจะบอกว่าเนบิวลาก้นหอยอยู่นอกทางช้างเผือกออกไปอีก แปลว่าขนาดมันก็ต้องใหญ่มากๆ เราถึงยังสามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ เคอร์ติสมาพร้อมกับข้อสังเกตดังนี้ โนวาหรือการระเบิดของดาวฤกษ์ในเนบิวลาก้นหอย มันสว่างน้อยกว่าโนวาปกติมากๆ แปลว่ามันก็ต้องอยู่ไกลมากๆ 2. เนบิวลาก้นหอยไม่กระจุกตัวกันอยู่เหมือนวัตถุอื่นๆในทางช้างเผือก แต่กระจายกันอยู่ทุกทิศทางในอวกาศ แปลว่ามันน่าจะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทางช้างเผือก 3. เขามีข้อสังเกตเกี่ยวกับแถบมืดของเนบิวลาก้นหอย คุณจะว่ายังไงถ้าผมบอกว่านี่ เท่ากับ นี่ ข้อ 4 อัตราเร็วเชิงเส้นของการหมุนรอบตัวเองมันเร็วเกินไป มันจะ make sense กว่านี้ถ้าขนาดมันใหญ่มากๆด้วย เคอร์ติสเสนอว่าเนบิวลาก้นหอยจริงๆแล้วคือสิ่งที่เหมือนกับทางช้างเผือกของเรา มีขนาดใหญ่เป็นระบบที่ประกอบด้วยดาว กลุ่มแก๊ส และเทหวัตถุที่เรารู้จัก เป็นสิ่งที่เหมือนกับทางช้างเผือกของเราทุกอย่าง แต่อยู่ไกลออกไป เขาเรียกมันว่า Island Universe ชื่อนี้มาจากนักปรัชญาชาวเยอรมัน ชื่อว่าอิมมานูเอล คาน ซึ่งเป็นคนแรกๆที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเนบิวลาก้นหอย แต่ก็โดนปัดตกไปตามระเบียบ เคอร์ติสเองที่ไม่มีหลักฐานหนักแน่นมากพอมา support สมมติฐานของเขา เขาก็กำลังจะเผชิญกับชะตากรรมเดียวกัน จนกระทั่งปี 1923 เอ็ดวิน Hubble ใช่ครับ คนนี้แหละที่นาซาเอาชื่อไปตั้งเป็นชื่อกล้องโทรทรรศน์อวกาศ ปี 1923 Hubble วัดระยะทางจากโลกไปถึง Andromeda เนบิวลาสำเร็จเป็นครั้งแรก และประมาณต้นปี 1924 ก่อนที่เขาจะตีพิมพ์งานวิจัย เขาก็เอาการค้นพบของเขาไปบอกเล่ากับวงในนักดาราศาสตร์ และเขาก็ได้ส่งจดหมายไปยังแชปลีย์ด้วย ระยะทางที่ Hubble วัดได้คือ 900,000 ปีแสง ซึ่งค่าที่ยอมรับกันในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านปีแสง แต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะสรุปว่าเนบิวลาก้นหอยจริงๆแล้วนั้นคือกาแล็กซีที่เหมือนกับทางช้างเผือกเรา และขอบเขตของเอกภพที่เรารู้จักถูกขยายออกไปแล้ว แชปลีย์เมื่อเห็นดังนั้นก็ได้แต่ยอมรับและตัดพ้อกับเพื่อนร่วมงานว่า นี่คือจดหมายที่ทำลายจักรวาลของผม และ Hubble วัดระยะทางของกาแล็กซี Andromeda ได้ยังไง มันก็ต้องเริ่มกันแต่แรกเลยนะ การวัดระยะทางของเทหวัตถุเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานหลายร้อยปี ผ่านการขัดเกลาผลัดเปลี่ยนความเข้าใจจักรวาลที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลา ที่ระยะทางต่างกัน วัตถุต่างชนิดกัน บางทีก็ต้องใช้วิธีวัดต่างกัน ผมก็ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับบันไดระยะทางของจักรวาล หรือ Cosmic Distance Ladder มันคือชุดเครื่องมือวัดระยะทางของนักดาราศาสตร์ เนื่องจากการวัดระยะทางโดยตรงสามารถทำได้กับวัตถุที่อยู่ใกล้ๆเท่านั้น ถ้าเราต้องการวัดระยะทางของวัตถุที่อยู่ไกลกว่านั้น เราต้องใช้การวัดทางอ้อม ซึ่งต้องผ่านการปรับเทียบเป็นทอดๆ ใช้วิธีที่ 1 เพื่อไป calibrate วิธีที่ 2 แล้วใช้วิธีที่ 2 ไป calibrate วิธีที่ 3 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวิธีที่สามารถจะใช้วัดระยะทางของวัตถุที่เราสนใจได้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะเอามาแค่วิธีหลักๆ ที่นักดาราศาสตร์ใช้กันบ่อยๆนะครับ Scale of the Universe ก่อนอื่นต้องอธิบาย log scale ก่อน เพราะว่าปกติสเกลตามไม้บรรทัดเนี่ยเราเรียกกันว่า linear scale หรือ scale เชิงเส้น จะใช้การบวกเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน แบบว่า 1 2 3 แบบนี้เราเรียกว่าสเกลเชิงเส้น แต่ปัญหาจะเกิดทันทีถ้าผมใช้สเกลเชิงเส้นในการทำอินโฟกราฟิกอันนี้ ด้วยความที่โลกมันเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดของเอกภพ ผลก็จะออกมาประมาณนี้ ไหนโลกวะ เห็นไหม เห็นไหม มันไม่มีประโยชน์ แล้วสเกลลอการิทึมมันช่วยยังไง สเกลล็อกจะเปลี่ยนจากการบวกเป็นการคูณ จาก 10 20 30 40 บวกทีละ 10 จะกลายเป็น 10 ร้อย พัน หมื่น คูณทีละ 10 แทน สมมุติผมเดินจากนี่มานี่ใช้เวลา 1 วัน จากนี่มานี่จะใช้เวลา 10 วัน จากนี่มานี่ใช้เวลา 3 เดือน 3 ปี ทีนี้เราก็ยัดทั้งเอกภพใส่ลงไปในภาพเดียวได้แล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเข้าสู่หัวข้อวิธีการวัดระยะทางแล้ว ซึ่งวันนี้ก็จะมีแค่วิธีวัดระยะทางโดยตรงเท่านั้นนะครับ วิธีที่ 1 เรดาร์ วิธีนี้จะใช้หลักการสะท้อนกลับของคลื่นในการวัดระยะทาง เราจะยิงคลื่นวิทยุไปยังเป้าหมายที่ต้องการศึกษา เพื่อให้คลื่นมันสะท้อนกลับมา พอคลื่นมันสะท้อนกลับมาแล้วก็จับเวลา เรารู้อัตราเร็วของแสง แล้วก็ v เท่ากับ s ส่วน t เราก็ได้ระยะทางออกมาแล้ว และความแม่นยำของเรดาร์นี้สูงมากนะ คลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เมตรถึงไม่กี่กิโลเมตร จากหลักร้อยหรือพันล้านกิโลเมตรอย่างเงี้ย เราเลยสามารถใช้เรดาร์ในการทำแผนที่พื้นผิว วัดอัตราเร็วการหมุนได้เลย แต่ปัญหาก็คือระยะทางอีกนั่นแหละ เพราะเราต้องยิงคลื่นวิทยุออกไป แล้วสะท้อนกลับมา ขากลับคลื่นมันจะอ่อนมากๆ ยิงเรดาร์บางทีใช้พลังงานประมาณ 2.5 เมกะวัตต์ได้เลย เทียบเท่ากับการต้มน้ำ1ลิตรภายใน 0.13 วินาที แต่ใช้ศึกษาวัตถุได้ไกลหลักร้อยล้านกิโลเมตรเท่านั้นเอง ยิ่งถ้ายิงเรดาร์จากโลกไปก็จะวัดได้ประมาณดาวอังคาร แต่ก็จะมีกรณีพิเศษก็คือติดเรดาร์ไปกับยานอวกาศ เช่น ยานแคสซินีของนาซาที่ถูกส่งไปโคจรรอบดาวเสาร์ บนยานก็มีระบบเรดาร์ที่ใช้ศึกษาพื้นผิวดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ด้วย เนื่องจากเรดาร์เป็นการวัดระยะทางโดยตรงนะครับ ผมจะระบายสีทองไว้แล้วกัน การวัดระยะทางโดยตรงเนี่ยหมายถึงว่าเราสามารถนำค่าที่ได้จากการวัดมาคำนวณเป็นระยะทางได้เลย ไม่ต้องปรับเทียบสีกล้องความละเอียดชนิดวัตถุหรือเทียบกับการวัดระยะทางอื่นๆ ซึ่งวันนี้มีอีกหนึ่งวิธีก็คือวิธี Parallax จริงๆแล้ว Parallax มันแตกย่อยไปได้อีก แต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า Parallax คือการวัดการเปลี่ยนตำแหน่งเชิงมุมของวัตถุเนื่องจากผู้สังเกตเปลี่ยนตำแหน่ง การที่เรามี2ตาก็เพื่อให้สมองใช้ Parallax ในการรับรู้ระยะห่างของวัตถุ โดยเราจะใช้ประโยชน์จากวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ สมมติว่าเราถ่ายวิดีโอ time lapse ของดาวบนท้องฟ้าทั้งวันทั้งคืน หลายปีติดต่อกัน ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเทียบกับดาวพื้นหลังที่อยู่ไกลระยะอนันต์ ดาวที่อยู่ใกล้ก็จะดูเหมือนว่าเคลื่อนที่มากกว่าดาวที่อยู่ไกลออกไป แต่จริงๆแล้วการเคลื่อนที่ที่เราเห็นเกิดจากการเคลื่อนที่ของโลกรอบดวงอาทิตย์ นี่ก็คือไดอะแกรมของ Parallax เมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อเราลากเส้นสายตาจากโลกไปยังดาวฤกษ์ที่เราต้องการสังเกต เมื่อโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เราจะเห็นดาวเคลื่อนที่ไปกลับ เมื่อเทียบกับฉากหลัง ส่วนวิธีวัดก็ไม่มีอะไรมากครับ ขั้นแรกก็กำหนดให้รัศมีวงโคจรโลกมีค่าเท่ากับ 1 หน่วยดาราศาสตร์ หรือประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร ที่เหลือก็แค่วัดระยะเชิงมุมที่กว้างที่สุดที่เราเห็นดาวเคลื่อนที่ และก็หารด้วย 2 มุมนี้ก็คือมุม Parallax หรือว่ามุม P ก็เอาไปใส่สมการ d เท่ากับ 1 ส่วน p โดยที่ p มีหน่วยเป็น arc second หรือพิลิปดา หรือเท่ากับ 1 ส่วน 3,600 องศา ส่วนระยะทาง d ก็จะมีหน่วยออกมาเป็นพาเซกซึ่ง 1 พาเซกก็ประมาณ 3.26 ปีแสง ยิ่งดาวที่ต้องการวัดนั้นอยู่ไกลเท่าไหร่ มุม Parallax ก็จะยิ่งเล็กลงเท่านั้น ซึ่งนี่ก็จะเป็นขีดจำกัดของ Parallax ด้วย ถ้าวัตถุอยู่ไกลมากๆ มุม Parallax ก็เล็กมากๆ จนเราไม่สามารถวัดได้ ซึ่งก็มีวิธีแก้อยู่ 2 วิธีคือ 1. เพิ่ม baseline ยิ่งระยะ baseline มากขึ้น มุม Parallax ก็เพิ่มขึ้นด้วย มันก็วัดง่ายขึ้น ซึ่งระยะ baseline ตอนนี้ก็เรียกว่าได้ถึง limit เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า baseline ที่กว้างที่สุดที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงโคจรโลกรอบดวงอาทิตย์ แล้วถ้าเราใช้วงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ได้ ทำไมเราไม่ใช้วงโคจรของดวงอาทิตย์รอบจุดศูนย์กลางกาแล็กซีไปเลยล่ะ ตามทฤษฎีแล้วมันทำได้นะ เขาเรียกว่า secular parallax แต่ปัญหาก็คือวงโคจรของดวงอาทิตย์อ่ะ มันไม่ได้ simple เหมือนวงโคจรโลกอะดิ ตัวแปรมันเยอะมาก ความโน้มถ่วงของดาวแต่ละดวงมันดึงดูดกันมั่วซั่วกันไปหมด เราต้องรู้การเคลื่อนที่ของดาวในละแวกนี้ทั้งหมดเลยอะถึงจะรู้ baseline ที่แน่นอนได้ ซึ่งณขณะนี้มันยังไม่ work ข้อ 2 เอากล้องเทพๆขึ้นไปบนอวกาศ จะได้ไม่มีชั้นบรรยากาศรบกวน จะได้ถ่ายภาพได้ชัดๆ ซึ่งตอนนี้เราก็มีกล้องอยู่ตัวหนึ่งที่ถูกส่งออกไปนอกโลกเพื่อการวัดระยะทาง Parallax โดยเฉพาะเลย กล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวนี้มีชื่อว่า Gaia เป็นขององค์การอวกาศยุโรป เข้าสู่วงโคจรณ L2 Lagrange Point ตั้งแต่ปี 2014 แล้วไม่ได้โคจรรอบโลกเหมือนปกตินะ วงโคจรแบบนี้เรียกว่า Lissajous Orbit ซึ่งเป็นวงโคจรแบบเดียวกันกับของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ หน้าที่ของ Gaia ก็คือการศึกษาดาวฤกษ์โดยการบันทึกตำแหน่ง การเคลื่อนที่ทั้งแนวขวางและแนวลึก มุม Parallax ความสว่างสเปกตรัม เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาทำแผนที่ 3 มิติของกาแล็กซีทางช้างเผือก จำแนกชนิดของดาว ศึกษาวิวัฒนาการของดาว ศึกษาวิวัฒนาการของกาแล็กซี ค้นพบดาวเคราะห์น้อย เป้าหมายของ Gaia คือต้องศึกษาดาวฤกษ์มากกว่า 1,000 ล้านดวง 1,000 ล้านดวง ก็ประมาณเกือบ 1% ของดาวทั้งหมดในทางช้างเผือก ปีนี้นะครับ 2025 Gaia จะหยุดการเก็บข้อมูล ก็เป็นอันสิ้นสุดภารกิจของ Gaia และจะถูกปลดระวาง หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่การประมวลผลข้อมูลและก็ตีพิมพ์นะครับ ก็จะมีข้อมูลระยะทางดาวฤกษ์ในรัศมีประมาณ 30,000 ปีแสง ที่ความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 20% เกือบทั้งหมดละ แล้วนักวิจัยก็จะอ้างอิง Gaia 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 เพราะนี่คือการวัดระยะทางโดยตรงที่แม่นยำและน่าเชื่อถือที่สุดณเวลานี้ Parallax ใช้ได้ดีกับการวัดระยะทางดาวฤกษ์ เพราะถ่ายออกมาแล้วภาพมันเป็นจุดๆ คมๆ 6 เดือนผ่านไปถ่ายมาเปรียบเทียบ มันก็สามารถวัดมุม Parallax ได้ง่าย และถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ภาพเหล่านี้คือเนบิวลาดาวเคราะห์ กำเนิดมาจากดาวฤกษ์ที่มีมวลประมาณ 0.8 ถึง 8 เท่าของดวงอาทิตย์ สิ้นอายุขัย ผิวนอกหลุดออกมา แก่นดาวที่ยังพอมีพลังอยู่ก็แผ่รังสีออกมาไอออไนซ์แก๊สเหล่านี้ให้กลายเป็นสีสวยงามอย่างที่เห็น ในความสวยงามนี้ก็พาปัญหามาด้วย ก็คือ บางครั้งมันก็บังดาวที่ใจกลาง ใช้พารัลแลกซ์ปกติไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงดี Standard Ruler ไม้บรรทัดมาตรฐาน Standard Ruler คือวัตถุหรืออะไรสักอย่างที่เรารู้ขนาดแน่นอนของมัน ถ้ามันดูใหญ่แปลว่ามันอยู่ใกล้ ถ้ามันดูเล็กก็แปลว่ามันอยู่ไกล แต่ว่าส่วนไหนของเนบิวลาดาวเคราะห์กันล่ะที่เรารู้ขนาดที่แน่นอนของมัน จริงๆแล้วไม่มี แต่เราสามารถประยุกต์ใช้หนึ่งในคุณสมบัติของเนบิวลาดาวเคราะห์มาช่วยในการสร้าง Standard Ruler ขึ้นมาได้ นั่นคือคุณสมบัติการขยายตัว เนบิวลาดาวเคราะห์คือแก๊สที่หลุดออกมาจากดาวฤกษ์ใจกลาง ถ้าเรารอสัก 5 ปี 10 ปีเราก็จะได้เห็นว่ามันขยายใหญ่ขึ้น นี่ไงไม้บรรทัด ด้วยความที่มุมเซตามันเล็กมากๆ ระยะทางก็จะประมาณเท่ากับ s ส่วนเซตาระยะ s แล้วก็ประมาณได้จากอัตราเร็วการขยายตัวในแนวรัศมี ซึ่งก็คำนวณได้จาก Doppler Effect ที่ได้มาจากการวิเคราะห์สเปกตรัมของแก๊ส นี่คือเนบิวลาปู เมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลอย่างน้อย 8 เท่าของดวงอาทิตย์ สิ้นอายุขัย มันจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่เรียกว่าซูเปอร์โนวา ดาวฤกษ์ใจกลาง ไม่กลายเป็นดาวนิวตรอนก็กลายเป็นหลุมดำ ส่วนแก๊สที่หลุดออกมาก็จะกลายเป็นเนบิวลาตามที่เห็น ถ้าให้จำแนกให้เจาะจงมากขึ้นก็คือซากซูเปอร์โนวา ซากซูเปอร์โนวาก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่เป็น Standard Ruler ได้ สามารถประยุกต์ใช้ Expansion Parallax เพื่อวัดระยะทางได้ ด้วยธรรมชาติของการระเบิดที่รุนแรงของซูเปอร์โนวา กลุ่มแก๊สเหล่านี้ก็ขยายตัวด้วยความเร็วที่สูงมาก เร็วกว่าเนบิวลาดาวเคราะห์หลายสิบถึงร้อยเท่า เนบิวลาปูขยายตัวด้วยอัตราเร็วประมาณ 1,500 กิโลเมตรต่อวินาที ทำให้มันมีรัศมีเพิ่มขึ้น 0.05 ปีแสงทุกๆ 10 ปี หลายทศวรรษที่ผ่านมาก็มีนักดาราศาสตร์หลายคนพยายามใช้ Expansion Parallax ในการวัดระยะทางของเนบิวลาปู ปัญหาหลักที่เจอก็คือ เราไม่สามารถวัดอัตราเร็วการขยายตัวของแก๊สในแนวขวางได้เลย เราทำได้แค่คาดเดาจากอัตราเร็วในแนวรัศมีเท่านั้น แล้วเนบิวลาปูเนี่ยก็ไม่ได้ขยายตัวออกอย่างสมดุลซะด้วยสิ ถ้าขยายตัวทุกทิศทางด้วยอัตราเร็วเท่าๆกันแบบนี้ก็ดีสิ ค่าที่แต่ละคนได้มาก็เลยแตกต่างกันพอสมควร ซึ่งค่าที่ยอมรับกันในปัจจุบันก็อยู่ที่ 6,500 บวกลบ 1,600 ปีแสง บวกลบ 25% และนี่ก็คือเรื่องราวของการวัดระยะทางโดยตรงในจักรวาล ตั้งแต่การใช้เรดาร์ไปจนถึงเทคนิคพารัลแลกซ์ที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถคำนวณระยะทางของวัตถุในอวกาศได้อย่างแม่นยำ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทาง การวัดระยะทางโดยตรงยังไม่สามารถพาเราไปสู่ Island Universe ได้ ถ้าเราต้องการรู้ระยะทางของกาแล็กซีที่ห่างออกไปเป็นล้านหรือพันล้านปีแสงล่ะ เราจะทำได้อย่างไร เมื่อวิธีการวัดระยะทางโดยตรงไม่สามารถใช้งานได้ ในตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงการวัดระยะทางโดยอ้อม หรือ indirect measurement ที่เปรียบเสมือนเครื่องมือขยายขอบเขตของจักรวาลในสายตาของเรา และเป็นวิธีที่เอ็ดวิน ฮับเบิลใช้วางรากฐานดาราศาสตร์ยุคใหม่ และเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษยชาติที่มีต่อจักรวาลไปตลอดกาล